โอ้เห็นแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลกินสนุกเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอชุมแสงตำบลโคกหม้อครับอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์เราไม่ได้มารายการล่าท้าผีอะไรทั้งนั้นนะครับแต่เรามาล่าท้าหนอนข้าวโพดตอนคือมาดูพฤติกรรมของเขาครับ ตอนกลางคืนว่าเขาออกมากิน กัดกินใบข้าวโพดยังไงลักษณะความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารู้จักกันมากขึ้น
สวัสดีครับ ผมน้องตาลนะครับ ก็เป็นพนักงานส่งเสริมนะครับบริษัท BASF นะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับพี่หนูพัฒน์นะครับ ก็อยู่บ้านต้นโพนะครับตำบลโคกหม้ออำเภอชุมแสงนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้มาแนะนำแรมเพจดึก ๆ เลยนะครับ นี่นะครับ ขวดแรมเพจครับ ก็กลุ่มที่ 13นะครับเป็นยาหนอนที่ กรมวิชาการแนะนำครับ สารคลอร์ฟีนาเพอร์ครับ
โอเคครับปัญหาของที่พี่พบเจอตอนนี้ครับเป็นอะไรบ้างครับพี่
ก็นี่แน่หนอน
หนอนกระทู้
หนอนเจาะราก
ข้าวโพด
เจาะรากก่อนแล้วก็ อยู่ในยอดนะจ๊ะ
ก็คือเป็นปัญหาหลักเลยตอนนี้
นั่นแหละยังไงก็ไม่ออก <chuckles>
<laughs> ได้ครับวันนี้ก็เลยรบกวนพี่หนูพัดพามาชมแปลงเลยนะครับเราพามาดูนะฮะลักษณะการทำลายนะครับหนอน นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นะใบพรุนนะครับ พวกหนอน fall armyworm นะครับก็จะอยู่ นะครับตอนอากาศร้อนๆหรือว่าสายๆก็จะหลบลงไปในกลวยนี่นะครับ ในกลวยที่เราเห็นนะฮะ เราจะเห็นด้านใน นะครับจะมีหนอนอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับหลบเข้าไป นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นนะครับลักษณะการทำลาย กินแหว่งเลยครับ น้องตุ๊กตามชี้นะครับโอ้เห็นแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลกินสนุกเลยนะครับ หยิบออกมาเลยครับ หยิบใส่มือครับน้องตุ๊กตาม ส่องไฟครับ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่นะฮะ นี่ครับหนอนที่โดนยา กับไม่โดนยานะครับ มันอยู่ที่ปริมาณการกินนะครับต้องบอกเกษตรกรก่อนว่าหนอนพวกนี้คือยาหนอนส่วนใหญ่จะเป็นการทำลายระบบ นะครับการส่งประสาทกับ ระบบย่อยอาหารนะครับ ก็ตัวที่กินเยอะก็จะตายได้เร็วกว่าแต่ควรจะกำจัดหนอนในระยะ ที่ตัวหนอนเพิ่งฟักออกจากไข่ นะครับ
BASF. We create chemistry.